ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Destiny นะคะ Twin Flame Divine Timing หรือช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ หรือช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นส่วนสำคัญของการกลับมาพบกันใหม่ของเปลวไฟคู่ค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับการเดินทางและแผนของจักรวาลสำหรับการเติบโตและการพัฒนาส่วนบุคคลนะคะ แนวคิดนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าการกลับมาพบกันใหม่ของเปลวไฟคู่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นค่ะ ซึ่งมักจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณและเขานะคะ การไว้วางใจในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์จะเกี่ยวข้องกับความอดทน ความศรัทธา และการยอมจำนนต่อการนำทางที่สูงกว่าค่ะ จักรวาลนะคะจะส่งเหตุการณ์ที่ทำให้เปลวไฟคู่กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นเมื่อคุณและเขามีความพร้อม และมีการเติบโตทางจิตวิญญาณแล้วค่ะ 3 ประเด็นสำคัญนะคะที่ต้องทำความเข้าใจในการที่จะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ 1นะคะ ความอดทน คือการยอมรับว่าการกลับมาพบกันใหม่จะเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่มีระยะเวลากำหนดนะคะ 2 ค่ะ ความศรัทธา คือการเชื่อในการนำทางที่สูงกว่าค่ะ ที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับการกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง 3 นะคะ สัญญาณเตือน คือความบังเอิญที่มีความหมาย ซึ่งจะสอดคล้องกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะนำไปสู่การกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงแอนก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่อยู่บนเส้นทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ